ประกันสังคมจัดให้ จ่ายบำนาญชราภาพผ่านพร้อมเพย์ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Pinmook Channel วันนี้ก็มีข่าวมาเล่าสู่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆฟังเช่นเคยค่ะ ขอขอบคุณภาพข่าวจากประชาชาติธุรกิจออนไลน์ค่ะ สำนักงานประกันสังคมเพิ่มอีกหนึ่งช่องทางในการให้บริการ จ่ายเงินทดแทนกรณีบำนาญชราภาพ ผ่านบริการพร้อมเพย์ เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกันตน ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมการรับเงินผ่านธนาคาร กรณีรับเงินบำนาญชราภาพครั้งละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท และไม่ต้องยื่นสำเนาหน้าบัญชีเงินฝากกับสำนักงานประกันสังคม ในการขอรับประโยชน์ทดแทน โดยผู้ประกันตนสามารถดำเนินการลงทะเบียนพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน กับธนาคารที่ผู้ประกันตนเปิดบัญชีไว้ได้เลย ทั้งนี้ผู้ประกันตนสามารถติดต่อขอรับประโยชน์ทดแทน กรณีบำนาญชราภาพ ผ่านบริการพร้อมเพย์ หรือแจ้งเปลี่ยนแปลงการขอรับประโยชน์ทดแทนได้ที่สำนักงานประกันสังคมในจังหวัดที่ท่านอาศัยอยู่ ซึ่งสามารถทำได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานประกันสังคม หรือสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ถ้าหากว่าข่าวสารนี้มีประโยชน์ต่อพี่เพื่อนๆน้องๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังจนจบค่ะ ขอบคุณค่ะ